Good News เรื่องดีๆเพื่อสังคมในวันนี้ บริษัท Canon Marketing Thailand จำกัด ได้นำคณะเยาวชน จากสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านบางละมุงจำนวน 30 คน ไปทัศนศึกษานอกสถานที่ ถึงสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพา จังหวัดชลบุรี โดยมีเป้าหมายที่จะปลูกฝังจิตสำนึก ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้แก่เยาวชนมากขึ้น เด็กๆก็ได้รู้จักปลา และสิ่งมีชีวิตต่างๆ ใต้ท้องทะเลมากมาย รวมถึงได้ร่วมเล่นเกมตอบคำถาม เพื่อกระตุ้นการค้นคว้าหาข้อมูล จากสิ่งที่ได้พบเจอในพิพิธภัณฑ์อีกด้วย ปิดท้ายกิจกรรมด้วยการพาเด็กๆเดินเก็บขยะริมชายหาดบางแสน พาปล่อยพันธุ์ปลา และร่วมปลูกป่าชายเลนจำนวน 300 ต้น เพื่อคืนความสมบูรณ์ทางชีวภาพให้แก่ชายฝั่งทะเลอ่าวไทยด้วยครับ นับว่าเป็นกิจกรรมดีๆ ที่ต่อยอดให้เด็กๆที่ด้อยโอกาส ได้เรียนรู้และศึกษาเพิ่มเติมความรู้ เรื่องสิ่งแวดล้อมทางทะเลได้มากยิ่งขึ้นนะครับ